สวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยวนี้เรา มา ให้เพื่อนได้ดู ต้นอินทผลัมที่ผมปลูกครับ จุดนี้ผมปลูกไว้ประมาณ ปลูกเมื่อธันวาเดือนนี้เดือน กันยาก็10 เดือนนะครับ แต่ช่วงนี้ฝนมันตกหนัก แล้วน้ำก็ท่วม เพราะผมปลูก ชุดเนี้ย ประมาณ20 30 40ประมาณ60 ต้นได้ทีนี้ปลูกในพื้นนาไง ให้เพื่อนดูเนี่ย น้ำท่วม นี่ครับให้ดูมุมกว้าง ผมปลูกพื้นนาพื้นเดียวนา แล้วผมขุดร่องไว้ร่องเป็นแนว ปรากฏว่าฝนตกหนักมาก2 วันละ วันนี้วันที่ 29 กันยายน 2563 นะ เพื่อนๆดูน้ำท่วม น้ำท่วมแจะเลยอะเพื่อนๆดู นี่ขนาดผมยกโคกนะเนี่ยแนวยกโคกไว้ มันท่วมเลยเพื่อนดู ความ ท่วมประมาณนี้ เห็นเท้าไหม เพื่อนดูท่วมกระตุ่มครับ ทำให้ท่วมต้นอินทผลัมผมด้วย ชุดนี้คือนี่ชุดนี้เป็นชุดที่8 เดือนประมาณ8 เดือนครับ เดี๋ยวก็ดูกันว่า หลังจากผ่านไป คือผมจะไม่กู้น้ำนะผมจะปล่อยไว้อย่างเงี้ยอยากจะไปดูว่าเขาจะ ทนน้ำได้ขนาดไหน เพราะว่าปกติน้ำเนี่ยครับมัน2 วันมันก็เริ่มยุบแล้วทยอยยุบ นี่เพิ่งท่วมมาตกเมื่อคืนวานนี้ อันนี้คืนวันที่2แล้ว เพื่อนเห็นไหม น้ำแจะไม่โคนไม่เพื่อนเนี่ย ต้นอะไรชุดนี้ผมปลูกเตี้ยไงเรื่อง ชุดหลังชุดแรกปลูกสูงเดี๋ยวให้ดูชุดหนึ่งให้ดูชุดหลังก่อนชุดที่น้ำท่วมโคนเกือบทุกต้นเลย เพื่อนดู แฉะโคนเลย อันนี้เป็น บาฮีใหญ่8 เดือนครับตอนนี้ ไม่เคยให้ปุ๋ยนะเพื่อนๆดูผมปลูกแบบธรรมชาติ ไม่เคยให้ปุ๋ยให้น้ำด้วยเพราะว่าหนึ่งผมปลูกกับพื้นนาไงเรื่องพื้นนาปุ๊บน้ำเขาจะเขาเรียกหล่อตลอดเวลา อาจจะรกอยู่บ้างครับตรงนี้เพราะผมไม่ได้ ปลูกแบบราณีตเหมือนกับสวนคนอื่นเขานี่ เดี๋ยวก็ดูกันว่าเขาจะรอดไหม ไม่ซีเรียสอะไรครับเพราะชุดนี้ผมเป็นเพาะเมล็ดหมดเลย ไม่ได้แบบ เป็นเนื้อเยื่อไง ลองวัดดู อันนี้ส่วนฝั่งนี้เป็น บาฮีแดงครับ น้ำ มาช่วยไหม มันก็สูงหน่อยให้ช่วยหน่อย ปลูกกับพื้นนาครับเนี่ย นี่ไม่ท่วมเท่าไหร่ เดี๋ยวดูที่ท่วมครับว่าเดี๋ยวก็รู้ว่า ท้ายแล้ว เขาท่วมน้ำเนี่ยเขาจะ รอดหรือจะตายขนาดไหน รอบนี้ผมเดินอย่างนี้เป็นชุด8 เดือนไปเลยต้นจะเล็กหน่อย และผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาด้วย ต้นไหนโตดีก็โตเลย ต้นไหนไม่โตก็ไม่โตนะฮะ ปลูกให้น้ำ เขาบอกเขาปลูกให้น้ำได้ไหม ก็ว่าได้ครับ เพราะมันท่วมอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้ว เหตุผลหนึ่งที่เขาโตไม่เต็มที่ เหมือนกับ สวนที่ปลูกบันดอนเขาอย่างเงี้ยเพราะผมปล่อยน้ำท่วม เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมัน ต้นบะฮีได้น้ำได้เยอะเขาบอกมันมีโอกาสเป็น เมียสูงไงผมก็เลยปลูกแบบให้เขา ได้ให้รากเขา น้ำหล่อต่อเวลาไง แต่บางทีฝนตกทีมันท่วมไงเพื่อนๆ ฝนตกทีคือน้ำเยอะมันก็ท่วมนะครับ เนี่ย ใบฮีแดงครับนี่ ฝั่งนี้ก็ท่วมอย่างนี้เพื่อนดู ฝั่งนี้ชุดท่วมหนักตลอดเวลา เนี่ยต้นเขาไม่โตเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้ก็โตนะ8 เดือนก็โตอยู่ เอาท่วมครับ เดี๋ยวข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็น ฝั่งนี้ครับ นี่เป็นร่องหนึ่ง ดูเพื่อนดูนะครับน้ำท่วม เห็นไหมเพื่อน ท่วมเยอะอยู่นะ คือกระตุ่มอ่ะ นี่มันยกโคกนะนี่ก็ท่วมครับแต่จุดนี้เป็น โคเนซี่1 ปีครับ โตกว่า8 เดือนหน่อย ส่วนฝั่งนี้เป็น เม็ดจูน อันนี้11 เดือน นะครับ11 เดือนละ ครบตุลาคมก็ครบ1 ปีครับ2 เดือนเนี่ย อันนี้เป็นโคเนซี่ท่วมเหมือนกันครับ ร่องฝั่งนี้จะเตี้ยครับมันก็เลยท่วมแล้วผมยังยกล้อยกโคกไม่สูง นี่ก็เป็น เม็ดจูนครับ ช่วงนี้มดก็ มาอาศัยอยู่ เดี๋ยวนะ น้ำสาดโคลนหน่อยให้น้ำมดออกไป นามดก็อาศัยโคนต้นเรา ที่แห้ง แต่อย่างนี้คิดว่ามันคงไม่ตายครับเพราะมันหนึ่งคนยัง คนแห้งอยู่นะคนไม่ได้ฝังโคนเหมือนฝั่ง นู้นพี่8 เดือนนะเพื่อน เนี่ยมดก็ชอบมาอาศัย วันคือผมเพิ่งไล่มดออกเองวันนี้ เดี๋ยวฝนนี้มดก็เหมือนเดิมครับมาอาศัย ต้นอยู่เหมือนเดิมนี่เหมือนกันก็มีเหมือนกัน ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะตายหรอกเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ท่วมทั้งต้นไงเพื่อน และอย่างเขาบอกว่า ถ้ามันไม่ท่วมยอดอ่ะ มันก็ไม่น่าจะตายนี่มันแค่ท่วมโคนไงเพื่อนเห็นไหม เขาท่วมแค่โคนเอง เขาอยู่ที่อื่นหมด ไม่ได้ฆ่าเขาหรอกให้เขา งั้นเดี๋ยวต้นไม้เราตายไง โอ้ทุกต้นเลย ไม่เป็นไรปล่อยปั้น นี่เป็นเม็ดจูนครับต้นนี้ใหญ่อยู่ ประมาณ สูงเขาเหรอ เริ่ม60 เซนแล้วนะเพื่อนเห็นไหม ก็เริ่ม60 เซนแล้วล่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยโตต้น ฝั่งนี้จะค่อนข้างจะชื้นแฉะหน่อย ก็ปลูกตอนแรกเลยเนี่ย แล้วแฉะ เอาตอนแรกเลย ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น โคเนซี่ฝั่งขวาก็เป็นเมจูนนะเพื่อนก็ดูสลับไป ดูตามกล้องครับฝั่งนี้ก็เป็น เมจูนนะ ผมปลูกสลับมา ฝั่งโคเนซี่โตหน่อยนึงต้นรู้สึกนะ หรือเพื่อนดูชุดนี้ เนี่ยต้นเมจูนต้นนี้ผมปลูกไปประมาณ2 เดือนอ่ะมันเริ่มมีหน่อแล้วอ่ะเพื่อน เห็นหน่อไหมเพื่อน มีหน่อด้วยนะ3 เดือนได้มั้งผมปลูก เขาก็มีหน่อ เนี่ยนี่ก็เม็ดจูน นี่โตหน่อย ฝั่งนี้เป็น โคเนซี่อย่างเงี้ยคิดว่าไม่ตายหรอกครับเพื่อนเนี่ย รากเขามีรากให้หายใจข้างบนอยู่เนี่ยเห็นไหมโคนอย่างเงี้ย วัตถุประสงค์คือผมปลูกต้องการให้เขาให้รากหลักเขาลึกอ่ะให้เขาเหมือนได้อิ่มน้ำตลอดเวลา เขาเป็นเพาะเมล็ดไงผมอยากลองดูว่าถ้าเขาอิ่มน้ำตลอดเวลาอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะเป็นตัวเมีย นี่มากขนาดนี้ก็โตหน่อยครับเพื่อนเห็นไหมโตอยู่เลย นี่ ยิ่งดอนเขายิ่งโต เขายิ่งมีน้ำถึงเขาตลอดเวลานะก็ยิ่งโตมากขึ้น จริงๆอินทผลัมเขาชอบความแล้งไงแต่ว่าเขาต้องการน้ำไง แต่ผมอ่ะยังไม่มี เครื่องรดน้ำมันรดน้ำไงผมก็เลยปลูกแบบอย่างนี้เลย ให้รากเขาแบบหล่อน้ำตลอดเวลา โดยการใช้แบบขุดร่องข้างๆเขาเนี่ยให้น้ำให้อยู่แฉะ แต่เผอิญ ฝนตกหนักอ่ะมันก็ท่วมร่อง แล้วผมก็ไม่มีเวลา ที่จะดูดเขาออก นี่น้ำไหม น้ำ ก็เพื่อนๆก็อย่าเอาแบบครับก็พยายาม นี่ก็ตัวนี้ก็มีหน่อเห็นไหมหน่อไหมหน่อข้าง หน่อ อันนี้เป็น เมจูนครับ ลูก เขาบอกชุดเมจูนคือชอบกินผลสุก ลองปลูกดูผมก็ลองปลูกดูว่าเป็นไง พอเห็นลูกเขาใหญ่ลองดูครับ เสียหาย เมล็ด บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยปลูกมาเพราะเมล็ดเสียเวลาสำหรับผมไม่คิดเรื่องนั้นไง ผมอยาก คือมันก็ออกได้นั่นแหละ อย่างมากถ้าเป็นตัวผู้ก็ขุด ขายเป็นไม้ประดับไปนะ ฝั่งนี้ก็เป็นเมจูต้นใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหมเพื่อนเห็นไหม มันจะเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเพราะฝั่งนี้มัน ที่มันจะดอน ผมตอนที่ผมปลูกมันจะยกโคกสูงกว่าเนี่ย ตัวนี้ เหมือนกันนี้ นี่เป็น โคนซี่เนี่ยเพื่อนดูดิ ใหญ่เลย โคนเขาใหญ่อยู่นะเห็นไหมโคนเพื่อน โคนเขาใหญ่อยู่เลย นี่อายุ เดือนหน้าครบ1 ปีนะครับปลูกนะครบปลูกนะ แต่ตอนที่ผมตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยอ่ะ ถ้าเราปลูกด้วยก็น่าจะเป็น1 ปี 8 เดือนเดือนหน้านะประมาณปี 8 เดือน 6 เดือน 8 เดือนถึง 8 เดือนประมาณเนี้ยเพราะตอนที่ผม เอามาปลูกอ่ะผมชำไว้ประมาณสัก6 เดือนถึง 8 เดือนอ่ะ นี่มาดูโคนเส้นนี้นี่ใหญ่มากโคน ใหญ่เบิ่มเลย นี่เพื่อนเห็นไหม3 นิ้ว 4 นิ้วครับประมาณ4 นิ้วได้โคน เห็นไหม ใหญ่เบิ่มตัวนี้ ลุ้นกัน ธันวาคมนี้เขาจะแสดงเพศไหม ตัวนี้โตครับ80 เซน ได้นี่ 80 เซนได้สูงเบิ่มเลย มีต้นโตประมาณ4 6 7 ต้นครับโตเบิ้งเลย ลุ้นปีหน้าเอ้ยลุ้นประมาณธันวาคมปีนี้ครับ ธันวามกรา นี่เป็นเมจูเหมือนกันต้นใหญ่ เห็นไหมเพื่อน นี่เป็น เมซี่ นี่ครับ นี่ครับแล้วผมก็นี่ครับ ปลูกแบบ บ้านๆครับไม่ได้ ตามแบบที่เขาปลูกกันหรอก เขาปลูกเขาคือเขาปลูกอย่างนี้แหละแต่เขาปลูก8 คูณ 8บ้าง ให้ร่องสูงบ้าง แล้วก็รดน้ำเอาแต่ผมอ่ะ ปลูก4 คูณ 4นะประมาณ4 คูณ 4มีร่องชายๆน้ำแฉะโคน ไม่น้ำแฉะโคนน้ำคือน้ำหล่อรากอ่ะไม่ได้แฉะนะคือ เวลาแห้งเขาก็โคนเขาก็แห้งอ่ะโคนเนี้ยเขาก็แห้งนะไม่เปียกอย่างนี้นะ แต่นี้ฝนมันตกนะมาตอนนี้มาแชร์ให้เพื่อนดูว่า เนี่ยฝนมันตกอย่างเงี้ย เราดูว่าเขา จะชะงักโตหรือว่าจะโตดีหรือว่าจะตายหรือยังไง เพื่อเป็น แนวทางให้เพื่อนได้ เอาไปใช้ในการปลูกกันไง แต่ที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วว่าอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำแฉะโคนใช่ไหมเห็นเพื่อนเห็นไหม ถึงน้ำเขาถึงนี่ก็จริงเนี่ย น้ำ แต่ว่าโคนต้นเขาเนี่ยเห็นเพื่อนเห็นโคนต้นไหมโคนต้นเขาแห้งอยู่เนี่ยน้ำแต่โคนเขาแห้งเนี่ย คิดว่ายังไงเขาคงไม่ตายอ่ะ เพราะ อินทผลัมก็เหมือนมะพร้าวครับ น้ำท่วมก็ไม่ตายนะถ้าไม่ท่วมยอดอ่ะ ท่วมยอดเขายังไง อันนี้คือนี่คือโคนเขาใช่ไหมเพื่อนๆนี่โคน นี่ลำต้นเขานี่ถึงลำต้นอยู่ เนี่ยลำต้นอยู่ ท่วมยอดคือแนวนี้นี่ท่วมยอดคือแนวที่ใบ เขา ใบอ่อนเขาอะเนี่ยท่วมยอดถ้าท่วมยอดเนี่ยมันทำให้เขามีโอกาสตายสูง นะ ผมก็ไม่รู้ทำไมบางคนเห็นที่เขาปลูก ใบกลางเขาชอบเขาเรียกว่าโคนเน่าอ่ะผมก็ไม่รู้เพราะอะไรมันโคนเน่าหรือเพราะมันหรือว่าหนอนมันกินผมไม่แน่ใจนะแต่ผมที่ปลูกเนี่ยผมไม่เป็นเลยนะพอเมล็ดเนี่ยผมไม่เป็นเลย แถวนึง13 ต้น4 แถว40 ต้น 50 ต้นทั้งหมดเนี่ย 50 กว่าต้นน่ะผมปลูกเนี่ยไม่เป็นเลยนะใบที่ว่าเนี่ยใบตรงกลางเนี่ย ที่เขาจะแบบเน่าเหมือนที่ผมดูในเฟซในกลุ่มเฟซอ่ะเห็นเขาแชร์มาใบแห้งบ้างโคน ใบแห้งเหี่ยวเป็นอะไรบ้าง นี่ผมไม่ได้ดูแลเขาเลยอ่ะไม่ได้ฉีดยาไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะผมก็เห็นเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะสนิมก็ไม่เป็น ฝนก็ตกน้ำค้างก็ตากเนี่ย ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ทุกอย่างเนี่ยน้ำก็ท่วมด้วยบางครั้งคือผมปลูกเมื่อ ตุลาคมปี62อ่ะปีแล้วอ่ะช่วงผมออกจากงานใหม่ๆอ่ะ วัน23นะจำไม่ผิดนะ เนี่ยผมปลูกมา ตอนนั้นต้นอินทผลัมผมเพาะเมล็ดไว้ได้ เพาะชำไว้ได้ประมาณ6-8 เดือนเนี่ยผมปลูกมาก็โตเนี่ย1 ปีจะครบ1 ปีเขาเนี่ย เห็นไหม เขา1 ปีอ่ะต้นนี้เพื่อนคิดดูดิ ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะไม่ฉีดยาไม่อะไรเลย แต่เห็นเพื่อนในกลุ่มในเฟซอ่ะเห็นเขาแชร์กันเป็นโรคนู่นบ้างนี่บ้างผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะเพราะหนึ่ง เป็นสถานที่ดินหรือเปล่ามีปัญหา หรืออะไรหรือเปล่าเพราะผมเนี่ย น้ำทั้งแฉะเนี่ย มีทั้งน้ำท่วมโคลนหรืออะไรต่างๆ ตลอดเวลาเลยนะหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ใช่ว่ามันจะแห้งนะเพื่อนๆแต่ที่ผมบอกผมอยากให้เขาว่าได้โคลนเขามันคือได้น้ำตลอดเวลาไง ผมก็เลยปลูกแบบนี้ วัดดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะอาจจะเสียเวลา นิดหน่อยอาจจะเลทไป1 ปีครึ่งปี กว่าคนอื่นเขาเพราะเห็นบางคนเนื้อเยื่อเขาบอกปลูกบางคนปลูก1 ปีต้นก็ไม่ต่างผมเพราะเนี่ย ก็ไม่ต่างกับต้นของผมนะ1 ปีเขาอะ ต่างตรงที่หนึ่งเขาอาจจะใส่ปุ๋ยเร่งโต ผมไม่ได้ใส่ไงถ้าผมใส่เขาคงเหมือนกัน ผมเพาะเมล็ดด้วยซ้ำนะ เนี่ยผมคิดว่า ตุลาธันวามกราเนี่ย ปีเนี้ยคิดว่าเดี๋ยวเขาคงน่าจะแสดงเพศนะกับต้นที่สมบูรณ์นะ อย่างหนึ่งผมคิดว่าหนึ่งดินที่นี่มันอาจจะ สมบูรณ์กว่าหลายที่ด้วยมั้งมันได้โตโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรให้เขาเลย อย่างน้อยคือน้ำเขาถึงอ่ะ แต่น้ำไม่ถึงธรรมดาน้ำเกินด้วยซ้ำเนี่ย แชร์เพื่อนๆได้ดูครับว่า การปลูกอินทผลัมแบบนี้ อาจจะไม่ถูกยังไงก็ เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เนี่ยปลูกน้ำขังนะเรียกว่าน้ำขัง แต่ก็คือน้ำขังก็ไม่น้ำขังตลอดเวลาน้ำขังเพราะฝนตกมา1 วันอันนี้วันที่2ก็ดูเมฆเพื่อนๆดูเมฆ คือมาอีกแล้ว ก็ไม่กู้เดี๋ยวปล่อยครับเพราะยังไม่ชุ่มยอดอ่ะผมว่าอย่างนี้ยังต้องปล่อยเขาได้อยู่ยังไม่ท่วมยอดนะ เดี๋ยวเขาท่วมยอดเดี๋ยวผมค่อยว่ากัน นี่แค่ทุ่มโคน ปล่อยให้เขาได้ซึมน้ำ เพราะคิดว่าน้ำ1 วันเขาคง แห้งไปเยอะอ่ะน้ำนะ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้สำหรับ ผมนะครับในโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงก็ ประมาณนี้ครับเพื่อน กับต้นอินทผลัมที่ผมปลูกไว้นะครับ ที่นี่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ไกลที่ไหน ไม่ได้อยู่ภาคอีสานภาคเหนือหรืออะไรอยู่ ใกล้ๆกรุงเทพครับ ใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตครับเพื่อนๆยังไงก็ ฝาก ตาม วิดีโอที่เราจะทำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปได้นะครับยังไงก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือฝากกดติดตามนะครับถ้ามีคอมเมนต์ ติชมยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างของวิดีโอได้เลยนะครับ นะฮะโอเคครับ นั้นก็ ก่อนจากไปให้เพื่อนได้ ชม อีกครั้งหนึ่งว่า อินทผลัมของเรา ที่แช่ในน้ำครับอย่างนี้นะครับนี่อินทผลัม น้ำท่วมโคลนอย่างนี้ นะฮะเห็นไหม โอเคเพื่อนก็ ฝาก ติดตามต่อไปครับว่าต้นอินทผลัมของเราในน้ำเรานี้ จะรอดหรือจะเป็นยังไงต่อไปนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบก่อนนะครับ สวัสดีครับ